อบไฟ200องศาประมาณ 6-8 นาที
ถ้าไม่
ถ้าไม่มีหม้ออบลมร้อนเตาไมโครเวฟได้เตาไมโครเวฟบิดสูงสุดก็คือ900วัตต์ประมาณ
ไมโครเวฟ
1-2 นาทีพอนะถ้าไม่มีไมโครเวฟอีกก็
ลงหม้อกระทะ
จี่เลยจี่กับกระทะได้
จี่เลย จี่ได้
แต่ถ้าเกิดอร่อยสุดถ้ามีเตาอบนะเตาอบที่เขาเอาไว้อบตำเตาติ้งอ่ะเตาติ้งอ่ะอันนั้นก็ได้เหมือนกันไฟ210นาทีเหมือนกัน
ทุกบ้านมีเตาจัดไป
ใช่
แต่ถ้าไม่กินก็แช่ฟรีซไว้ได้1 เดือนนะ
ได้หนึ่ง
ใช
คะ
เดือน่
ไม่มีสารกันบูดนะคะ
ไม่ใส่สารกันบูดแช่ช่องฟิตได้1เดือนเพราะว่าทุกอย่างมันซีลมาสุญญากาศอย่างดีเรียบร้อยแช่ช่องฟิต
ครับ
เป็นตัวที่มันต้องขึ้นโต๊ะขันโตกขึ้นโต๊ะ
ก่อน
อาหารเหลา
โต๊ะที่บ้านก็ได้
ขึ้นโต๊ะที่บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่รุ้นเขาก็เลยบอกว่า
ตอนนี้เหลือ 209บาท
เป็นตัวปลอดภัย
แล้วตอนนี้ 200 บาท
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเหลือ209
เหลือ
บาทแล้วจ้ารีบกดตอนนี้เลยจ้ากดตอนนี้กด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 เหลือ209 บาทถูกมาก
ราคาดีมาก
ได้คูปองจากเพชรพลันยูจ้ะ
มา โอ้โหนี่
ลด
หนู
200ค่ะ200กดไปเลย
ไปออกบูธยังไม่ได้ราคานี้เลยนะ
จริง
จริง
อร่อยด้วยลำขนาดนี้
เลิศมากจ้า
หอมมากถ้าเกิดโทรศัพท์มีกลิ่นนะทุกคนจะได้กลิ่น
ทุกปากทุกปากนะ ทุกปากเลย
อะไรนะ
มาก
ทุกปากเนาะ
มันถูกปากมันล้ำ
มันเลิศมากแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องกระดูกนะเพราะว่าเขาถอดกระดูกออก
เนี่ยมันล้ำ นี่ ได้เนื้อเน้นๆเนี่ย
ใครก็ตาม ที่จะต้องเป็นมื้อเช้าให้กับลูกหลานไปโรงเรียนอ่ะไม่ต้อง
ใช่ใช่
อ่ะฮะ
ห่วงเรื่องกระดูกเลยจัดไปตรงนี้ตำแล้วก็ลูกเนี่ยกินเลยเอาก็เหนียวห่อหนึ่งแล้วก็ไก่สองปีกจบเลย
อิ่มเลยอิ่มเลยนะครับ
แป้เลยอยู่ในรถกินในรถได้
ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย เห็นไหมแต่ยิ่งจิ้มยิ่งอร่อยอร่อยกว่าเดิมเห็นไหม
เลิศมาก
มันได้สอง feel ไปเลย
มัน
ใครอยากจะ
ยังไงฮะ
เลิศมาก
แทะกระดูกก็ได้หรือใครอยากจะไม่มีกระดูกก็ได้
ก็ได้
มันเลิศมากพี่กรณ์พี่กรณ์เนี่ยฉันเชื่อเถอะ
อยากให้ทีมงานกินทุกคนเลยค่ะข้างหลังกินด้วยนะคะ
ลองชิมมึงเยอะกู ต่อมันอร่อยมากต่อมึงเชื่อกูกะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก นี่
ต่อมันลอยมากเลย
อร่อยมากก็
อันนี้ฉันขอบอกเลยว่า
ไอ้จ๋าจ๋า
จ๋าเฮ้ย
ต่อกินทุกวัน
จ๋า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 
เขาเพราะว่าอะไรวะ
เรียกมาทั้งออฟฟิศแล้วเห็นไหม
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหนึ่งขาเนี่ย
เฮ้ยแฮมอร่อย แฮมไอ้เหี้ยมันนี่อร่อย
หนึ่งขาสองขาอิ่มแล้ว
รีบกดเลยนะคะบางคนได้209 บาท
ไอ้เร็ว
209 บาทจะหมด
มึงมา
ไอ้นี่
แล้วด้วยคูปองมีจำนวนจำกัด
ช้านะ ไอ้น้ำจิ้มได้ยังไอ้แฮมมึงเอาไปนี่ดิ
กะปิคุ
คนนี้ confirm ว่าอร่อยเขา
นี่อยาก
มึง
นี่
บอกอร่อย
เอานี่ไปดิ
อร่อยครับ
มันอร่อยอ่ะ
หนูอยากให้ดูนี่เนื้อข้างในนี่
เฮ้ยมึงเอาข้าวเหนียวไปด้วย
ไหนวะเนื้อข้างในเนื้อข้างในนี่อยากให้ดูนี่
มันเลิศมากอ่ะ
อร่อยมาก
ข้างในนี่ น่ากินมาก
พูดมันเลิศอ่ะ
นี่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 โอ้โห
ผ่านไหมพี่แดงให้กี่คะแนนพี่แดงให้กี่คะแนน
ฮะ
พี่ตั้งให้กี่คะแนน
เต็มเท่าไหร่
เต็มร้อยให้กี่คะแนน
เต็มร้อยผมให้เอางี้แบบไม่อวยนะแบบไม่อวยเลยนะ
อ่า
ก็คือขอให้มีเศษนิดนึงก็ประมาณสักอ่ะ98อ่ะ
ขอโทษค่ะ
โอ้ยเยอะมาก
98 ผมให้101 ไม่อีก2เนี่ยไม่ใช่เลยนะ
อะไรคะ
กลิ่นน้ำหอมแรงมากจ้ะ
อะไรวะ
กลิ่นน้ำแบบน้ำหอมล่าผู้มากอ่ะ
เนี่ยเห็นอะไรปะ
เห็นดิไอ้จ๋าไอ้สัตว์มาเนี่ยอร่อย
แล้วกินทั้งออฟฟิศเลยอ่ะ
น้ำจิ้มไม่จ๋าน้ำจิ้มไม่จ๋า
กินทั้งออฟฟิศเลยจ้ะ
อร่อยอร่อยมาก
เลิศมากอ่ะ
เดี๋ยวลงไลฟ์ไปอุ่นให้กินทั้งออฟฟิศ
ดีใจทุกคนชมว่า
เนี่ย
เฮ้ยมันเลิศมาก
อันนี้อันเล็กนะฮะเหลือเท่าไหร่200
209 บาท
ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วครับเหลือ260
109บาท
บาทแล้ว
210 บาทนะครับอันนี้ไอ้แล้วอันใหญ่
มันแล้วแต่คนใช่ไหมบางคนก็ได้206 บาทแต่ถ้าเกิดวันนี้
ใช่ใช่
flash sale 290เหลือ260 บาทลดไปเลยค่ะ
อร่อย อร่อย
ส่งห้องเย็นทุกออเดอร์แต่อยากให้กดอันใหญ่อันใหญ่คุ้มกว่าอันใหญ่เหลือ200เท่าไหร่นะ
ไปเลยใจ
เหลือ400
440จาก490เหลือ440อันนี้คุ้มกว่าอันนี้กินได้ทั้งครอบครัวได้ถึง9ชิ้นเลขสวยเลขมงคลวันนี้คืนวันจันทร์เดือนเพ็ญนะคะต้องเอาอะไรที่มันมงคลมงคลซื้อไปเลยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่9ชิ้นจ้ะ9ชิ้น 440 บาทจ้ะ
ถูก นี่ ครับผม ไปเลยไปเลย อร่อยมากแล้วส่วนมากจะไปไลฟ์ที่ไหนอีกไม่รู้
โอ้ ยังไม่ไลฟ์เธอที่แรกเลยเนี่ย
เหรอ
ที่แรกบ้านเลยล่ะ
อ๋อที่แรกที่นี่ค่ะที่แรกที่นี่ค่ะอัน
และที่สองพี่กัน
นี้คนตัดสายสะดือค่ะแล้วก็ไปที่การนี้ที่สามที่สาม
เออมึง
แล้วพี่มดดำจะมาไลฟ์ขายของไหม
มาไหม
ไปบ้านเขาสิ
ฮะ
มึงไปบ้านเขาสิ
แม่มีแต่ผู้ชาย
ก็เธอไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่ผู้ชายแต่ว่าเป็นเด็กเก่า
โอ้ย
แล้วเขาจะบอกเมา
ไม่แต่พี่มดดำบอกว่าอะไรป่ะเธอควรจะปลูกผมบ้างได้แล้วนะ
ในสังกัด
เลยนะ
<laughs> มันบางเขาบอกเดี๋ยวจะส่งยาปลูกผมให้กิน
เฮ้ยเดี๋ยว เอายาปลุกผมดีๆไม่ใช่ยาอย่างอื่นนะ
มดดำ แม่มดบอก
ชอบส่งยาอย่างอื่นให้แม่
ไอ้พี่มดดำบอกวันๆไม่อยู่แต่ในสปา
ยาอะไร
แน่นอนว่าเขา
ทำเป็นเอายาปลูกผมให้คนอื่นแต่ตัวเองไงอยู่แต่ในสปา
ได้
ชีวิตเนี่ยอุ้ย
เขาไม่สปาค่ะเขาออเดอร์ไปที่บ้านแม่ไม่รู้อะไร
เขามีห้อง12ราศีนะ
เออ
แม่ห้องเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกราศีหนูราศีดาแล้วเขาก็จะมีห้องแล้ว
เออ เออ แล้วมึงเข้าราศีไหนมึงอ่ะ
เป็น
ไม่
เตียงไม้
อันนี้รู้ดีมากอะ
เขาเป็นเตียงไม้ข้างในเป็นเตียงไม้
มึงเคยไปแล้ว
รู้ยันเตียงเลยอะ
เตียงบนเตียงไม้เคย
มึง ไปมา
แม่หนูรู้จักพี่มดดำ
เตี ยงสี่
แล้ว
ตั้งนานแล้ว
เสาเตียงสี่เสา
มึงราศีไหน
เตียงสี่เสาเป็นเหมือนแบบอันเนี้ยคนเมืองอ่ะเตียงแบบนั้นอ่ะจะมีผ้า
อ๋อเตียงเสลี่ยง
ใช่
เตียง
น่าเอาไว้โหนผ้าอย่างนี้ไง
หรือฝากร้านหน่อย
ฝากร้านหน่อยค่ะฝากปีกไก่นางฟ้ายัดไส้ไร้กระดูกของเรานะคะนี่นะคะกดได้เลยปีกไก่นางฟ้ายัดไส้ไร้กระดูกวันนี้290 บาทลดพิเศษ flash sale เหลือ260 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดจะให้คุ้มไซส์ใหญ่มากกว่า490 490 เหลือ440 บาทเท่านั้นนะจ๊ะบางคน flash sale ได้ถูกกว่านั้นเข้าไปอีก
นะครับ
รีบกดรีบกดรีบกดก่อนจะหมดเพราะว่าทำยากมากนะจ๊ะวันหนึ่งจะได้ไม่กี่ออเดอร์
แล้วเวลาส่งนะคะไม่ต้องไปกังวลว่าส่งรถห้องเย็นไปจ้ะ
ใช่จ้ะ
เพราะฉะนั้นให้คุ้มเลยจ้ะสั่งไปเลย 3-4 ห่อ 3-4 ห่อให้พอกับค่าส่งรถห้องเย็น
ใช่ ใช่
จ้ะ
ส่งรถห้องเย็นก็ไม่ใช่ส่งธรรมดานะ
ยังไง
ข้างๆเขียนว่ามูลนิธิโปรเต็กตึง
ไม่ใช่จะบ้าเหรอ
เยี่ยมคนตุยนี่ไม่ใช่นี่ไก่ตุยไม่ใช่คนตุย
ไก่ตุย
นะฮะยังไงฝากด้วยนะครับ
ไปไปมามาไปไปมามาฉันไม่มีของโชว์นางกินหมดของฉันหมดจานเลยอ่ะ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของมีไว้กินไม่ได้มีไว้โชว์น่ะ
ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
รส
อร่อยอร่อยมาก
ไวมาก
เลิศมาก
ครับผม
อ๋อเลิศมาก
ใช้คำว่าทิ้งไว้ให้
จริงไหม
ทิ้งไว้ให้
อูปวดหัวเนาะ
ปวดหัวเนาะเธอมันอร่อยจริง
นี่น่ะอร่อยมาก
เอาไว้อุ่นกินกันนะ
ๆอร่อยแบบ
แทกตอนประมาณตี 1 ตี 2นะอันนี้เลิศ
นี่ควรมา
ประมาณนี้ควรมา
แล้วอุ่นแบบอุ่นง่ายๆเลย
ให้พี่รุธมาทุกประมาณสักทุกสัปดาห์ได้ไหมเนี่ย
ได้ยินดีมากค่ะ
อร่อยมาก
กูจะได้กินนะฮะ เออมิงไหนวะ
น้ำหอม สวย สวยแม่สวยสวยเลย เออแล้วกูดู
จ๋าจ๋าเธอให้คิวพี่รุธมาทุกสัปดาห์ได้ไหมจ๋าโอ้ฉันอยากกินปีกไก่นางฟ้า
จ๋าฉันต้องมาทุกสัปดาห์นะจ๋า
คนอื่นดาราคนอื่น
มันเลิศมาก
คนอื่นเข้ามาแล้วเราก็กินเลอะเทอะอะไรกัน
เออมึงเนี่ยนะมึงมาสมเกียรตินะเร็วๆกระจายกินจ้าเออให้
อุ่นๆเลยอุ่นเลยหม้อ
เออนั่นเธอ
อร่อยไหม
เออ พี่ไหนก็
รีบๆกินนะรุ่นนี้ยังไม่ใส่สารกันบูดอีกหน่อยขายดีพี่จะเริ่มใส่ละ
เฮ้ยคนเหนือ สวัสดีนะครับ
พี่มิ้งตั้ง
แม่เนี่ยมันช่วยฉัน
เออเจ้า
ข้าวจนออกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอไปขายฉันในรายการแฉ
ที่บ้านท่านเฉลิมชัย
เออไม่ได้ชวนไปนานแล้วเนาะไปด่าใครดีช่วงนี้จะหาคอนเทนต์เออไม่มีคอนเทนต์
พี่มิ้งเจ้า
เอาโทรศัพท์
อดีตนางร้ายช่อง 11เอ้ยไม่ใช่
อีมโนได้คอนเทนต์
เอ้ยอดีตนางเอกไอ้ช่อง7อดีตนางเอกช่อง7
นะครับ
เออว่ะ
ตัวแนบศพ
พี่มิ้งสบายดี
ช่วงนี้ด่าใครดีอะ
สบายดีเจ้า
เจ้าเอ้ยหน้าตา
ด่าเขมรนั่นแหละมันสุดคนชอบ
หน้าตางามผ่องใสเจ้า
ให้น้องน้ำหอมมาโชว์
แล้วก็อันนั้นเอาเข้ามาได้นะคนนั้นนะคือน้องเปิ้ลเออเอาได้เออหน้าตาดีกัน
หน้าตา
อีมโน
หล่อเท่
เห็นได้มีคลิปกันตลอดเออ
ดีคนนี้ดี
เออหน้าตาดี
ชอบใช่ไหมผ่าน
ดีผ่าน
เออเลิศเลิศพี่มิงเลิศ
มโน
เออช่วยกัน
ชวนฉันไปด่าเขมรหน่อยฉันคันปากมาก
ขอใหม่ใช่ไหม
1 2 3
ได้นี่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 เดี๋ยวให้ได้พี่รุธออกมานี่ครับพี่มิ้งขออนุญาต
ฟังช่วยแกหน่อย ติดให้หน่อยสิ
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะเธอฉันขออนุญาตนะ
พี่มิงแนะนำตัวกับช่องนี้ก็แนะนำตัวกับช่องนี้นะเพราะว่านี้จะมีคนเฒ่าอยู่เยอะอันนี้จะคนเด็กอยู่เยอะ
มิงนะคะณัฐรินีกนสูตรนะคะเป็นนักแสดงค่ะ
ครับผมตอนนี้เป็นแม่ค้าคนสวยแล้วนะมาขายน้ำหอม
ใช่มาขายน้ำหอม
แล้วพี่มิงเปิด TikTok ทุกวันไลฟ์ทุกวัน
รู้ด้วยเหรอคะดร
เอ้ามันหลายถ่ายที่ขึ้นมาถ่าย feed ฉันดูไป3 นาทีมันก็ถ่าย feed ตลอด
แปลว่า
น้ำหอมแล้วล่ะ
แปลว่ามัน run ขึ้นมา
ใช่
แปลว่ามัน run ขึ้นมา
มานะฮะ
มาน้ำหอมมี4กลิ่น
ครับ
เดี๋ยวให้แท็กลองดมดูว่าชอบกลิ่นไหน
ได้เลย
แต่ตอนนี้อาจจะมีกลิ่นไก่ผสมใช่ไหม
ได้วันนี้มีกินไก่ด้วยกินไก่กำลังมานะครับ แม่จะไปอาบน้ำไม่ได้ แม่น้ำหอมนางดี
เราใช่เอาน้ำหอมกบกินไปเลย
กินไก่มีตั้งกี่ทั้งหมด1 2 3 4
นี่อันนั้นใช้สีม่วงบอกชอบ
สีม่วงจะได้ต่อว่ามา
ต่อใส่ไอ้ดอกบัวคู่ ต่อใส่ดอกบัวคู่อย่ามาเมินลูกค้าต่อใส่บัวคู่
อ่ะ
มา
ลอง
สั่งไป
ลองดมดูอ่ะตะกร้ายังไม่มาต้องรอก่อน
5 4 3 2 1
มา
มิ้งลองให้แท็กดมก่อน
พี่แมงแท็กดม
อะไรพี่แม่
แม่ไม่ดมอ่ะ
อันนี้กินอะไรกินอะไร
อันนี้สีม่วงจะไปกลิ่นหอมอ่อนดอกไม้แบบผู้ดีผู้ดีราชินีกูล
อันนี้ชอบนี้
กูเห็นได้มึงชอบคลิปกิน
อุ้ยราคาเหลือ230
5 4 3 2 1เพราะว่าได้คูปองด้วย
จากราคาเท่าไหร่
590
590เหลือ
230
ไปเลยทุกคน
ขวดละ
พี่มิ้งเราเป็นดาราเราจะมาขายของถูกเกินไปไม่ได้นะ
ใช่
อยากให้ทุกคนได้ใช้กันนะน้ำหอมดาราแต่แบบชาวบ้านใช้ได้นะแม่นะ ชอบกลิ่นไหนสีม่วงดอกไม้หอมอ่อนผู้ดี สีแดงหวานฉ่ำเจิดจรัสเซ็กซี่ สีดำหอมเท่ smart สีฟ้าสดชื่น fresh แบบสปอร์ต
อันนี้อะไร
อันนี้ม่วง
ผมชอบอันนี้ผมชอบ
ม่วงหอมอ่อนดอกไม้
แต่มึงกูเอา
ใครได้200กดไปเลยกดไปเลยกดไปเลยทุกคนกดไปเลย
ขวด 50 ml หอมเช้าจะรดเย็น
ครับ
สู้เหงื่อสู้แดดได้ 50
หัวน้ำหอมใดๆคือมาจากไหนอะไรยังไงคะ
หัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศสนำเข้าสั่งโรงงานผลิตนะจ๊ะไม่ได้มานั่งก่อกันเองแบบสำเพ็งนะไม่ใช่
ไม่
โอ้โหแม่
เขาให้ฉีดแค่วันละ 2-3 ปั๊ม
แม่ ฉีด2-3สเปรย์พออย่าเพิ่งฉีดเยอะนะจ๊ะแม่อุ้ยแม่กลิ่นนี้ดีไหม
เลิศนะสดชื่นนะ
สีฟ้า
สีฟ้าสดชื่น
สีฟ้าแม่ฉีดสีฟ้าสดชื่น โอ้โหโอ้โหฉีดไปถึงพระจันทร์แล้วจ้ะฉีดไปถึงพระจันทร์หอมไหม
ตานี
ทำไม
เฮ้ยมึง
ทำไมยะ
เฮ้ย
ฉันจะหอมทำไมล่ะ
กินแบบสะอาดนะครับ
ก็ฉันกลับบ้านน่ะทำไม
นางตานีมึงจะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็เข้าต้นกล้วย
ใช่ฉันชอบสีม่วงอะทำไมเธอจะทำไม
มันจะมาฉีดอะไรเยอะแยะ
ก็ฉันตัวหอมมา
เดี๋ยวก็ไปสิงในต้นกล้วยแล้วจะมาฉีดอะไร
ก็เธอยุ่งอะไรนางปอบ
ของกูเนี่ยมีผัวอยู่ที่บ้านเดี๋ยวกูกลับไปแล้วผัวกูก็เล็มแล้วมึงเนี่ยเป็นนางตานีเนี่ยเข้าไปในต้นกล้วยมันจะฉีดอะไรเยอะแยะล่ะ
เธอดูหนังอยู่จ้า
แต่สีแดงนี่ฉีดไปหาผัวนี่โอ้โหรับรองว่าผัวฟัดเลยจริงเอาเร็วๆๆฉีดแล้วไปหาผัวนะแม่นะ สีแดงหวานฉ่ำเซ็กซี่นะคะ มีเสน่ห์ยั่วยวน จัดไปได้เลย สีแดงเซ็กซี่ยั่วยวนติดทนเช้าจรดเย็นเลยนะ ฉีดตรงนี้หอมไปถึงหน้าลิฟต์นู่นเลยอ่ะ
มิงเน้นขายเลย
สีแดงนะ หอมหวานฉ่ำเซ็กซี่นะ ฉีดตรงนี้ถือหอมไปถึงหน้าบ้าน
ครับ
เอาแบบว่าผัวรักผัวหลงได้กิ๊กใหม่ได้ผู้ใหม่ได้ผัวเพิ่มอ่ะ สีแดง สีดำ
จริงหอมจริง
ลองดมสีดำยัง
ยังครับพี่
สีดำหอมเท่ smart bad boy อย่างเธออ่ะ
bad boy
เธอถ้าเปิดดมสิเธอดมจะ
bad boy แปลว่าผู้ชายไม่ดี
ไม่ดูความเรื่องกดเอ้ยอันนี้ดี
นี่ ดีป่ะ ดีป่ะ
เฮ้ยเลิศ
นี่หนึ่งฟุตนะฟืดฟืดเธอได้ยินได้กลิ่นป่ะได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมพูดได้กลิ่นป่ะ
ใครได้กลิ่นกดหนึ่ง
ได้กลิ่นไหม
ใครได้กลิ่นกดหนึ่ง
ถ้าได้กลิ่นกดเลย
ใครบอกว่าหอมกดสอง
ใช่หนึ่งฟุตมันแบบฟุตใหญ่มากเธอ จาก 590 เหลือ 230 บาท
กดเร็ว
เร็ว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 
ราคาดีทุกคนราคา
เร็ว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 นางเอกเขามาขายเองเร็วเร็วรีบรีบนะไม่ใช่ว่าจะมาแบบขายกันง่ายๆนะเร็วๆนะ
เรื่องของเรื่องคือ
ปกติตีหนึ่งตีสองนะเขานั่งไลฟ์สดขายอ่ะวันนี้เขาอุตส่าห์มาตั้งหัวค่ำรีบๆกดแล้ว
โอ้ยค่อยๆพูดหายใจทางไหน
คือดูคอมเมนต์นะ
ว่าไง
บอกว่าใครได้กลิ่นกดหนึ่งมาหนึ่งเต็มเลย
จริงว่าได้กลิ่นจริงมากทุกคน
มือถือกูดีนะครับผมกดเลยราคาดีนะทุกคน
สีฟ้าสะอาดสดชื่นแนวสปอร์ตค่ะไม่หวานไม่ดอกไม้ถ้าดอกไม้เมื่อกี้แท็กชอบใช่ไหมแท็กบอกว่าตัวนี้หอมอ่อนดอกไม้ผู้ดีผู้ดีค่ะตัวนี้ดอกไม้หวานหวานเบาๆสดชื่นสีฟ้า ตัวนี้จะดอกไม้เบาๆหวานอ่อนๆแบบผู้ดีแม่ผู้ดียังไงผู้ดี
ผู้ดีค่ะ
ไว้สวยค่ะ นี
วายอ่
นะคะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พูดเดียวเอาใหม่เอาใหม่มึงฉีดน้ำหอมกัน
เอาใหม่เอาใหม่แม่ ฉีดฉีดสีม่วง
ฉีดน้ำหอมผู้ดี เร็วๆฉีดน้ำหอม
ฉีดสีม่วง ผู้ดีผู้ดี เอ้ยเอาแม่อยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โหมุดไปไกลละ
เป็นไง
ถ้า
อะไรนะอะไรนะเดี๋ยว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 ไม่ต้องอวดอวดทำไมอวดโอ้โอ้
ผ่านใจบัว
แม่วันนี้ไม่ได้กินงาดำ
เออ
สีแดงสีแดงหวานฉ่ำหวานฉ่ำน้ำผึ้งเซ็กซี่ยั่วยวนจ้า สีแดงเป็นยังไง ใส่ชุดไทยก็เซ็กซี่ได้ ฉัน
แต่รีบกดก่อนรีบกดก่อนราคาดี
โอ้กดก่อน
รีบกดก่อนราคากำลังดีอยู่นะ
ราคาดีรีบกดเร็ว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 
สีดำหอมเท่ดูมีบารมีดูมีราศีเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไปปาร์ตี้ได้ผู้หญิงไหม
ได้ได้ได้อะไร
ได้ผู้หญิงไหม
ครับ
ได้ผู้หญิงไหม
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ตอนนี้ยังได้อยู่ไหม
ไม่ได้ครับ
โอเค
สมองไวสมองไวนะสมองเก่งสมองไว
สีดำนะหอมเท่ smart นะคะใครชอบกลิ่น
ปัดเปลืองปัดเปลือง
ปัดเปลือกปัดเปลือก
ทัน สีดำหอมเท่ smart นะคะดูมีบารมีดู
ครับ
ยายเจ๊มันมาขายของหรือมันมา
มี power
มาซุ่มมาซุ่มต่อไปไปต่อเลย
มัน เดี๋ยว
สีแดงหวานฉ่ำ
ยายเจ๊มันมาขายของหรือมาขายข้าวโพดวะ
สีแดงหวานฉ่ำเซ็กซี่มีเสน่ห์สีม่วงหอมอ่อนละมุนดอกไม้เบาๆหวานนิดๆสีฟ้าสะอาดแบบเพิ่งอาบน้ำมา10
ครับ จ้ะ
รอบ
เออ
แท็ก
โอ้แต่มันหอมมากมันหอมแบบ
หอมมาก
หอมไหมฟุ้งไปทั่วเลยไหม
ละมุนเลย ฟุ้งแบบละมุนเลยครับ
ขวดละ50 ml เธอกระแทกกันไม่แตก
เออ
5 4 3 2 1กดค่ะ
กดค่ะกดค่ะกดค่ะ
กดไปเลยเด้อ
จาก590เหลือ 230 นะแม่
พี่มิ้นขออนุญาตเอาแบบเวอร์ชัน TikTok พี่มิ้นได้ไหมขอเชิญ
น้องกวางเหรอ
คุณ
ทำยังไงยังไงว่ามา
มามึงออกมาจากจอหน่อย
ต้องยังไงอ่ะ
เออ
ต้องยังไงอ่ะ
ขอเชิญค่ะขอเชิญขายกันเลยค่ะ
โอ้ย
ช่วยกันทำมาหากิน
คนนี้ไม่ค่อยขายอ่ะคนนี้เงียบ
อ่ะยังไงเวลา 3 2
5 4 3 2 1ขายเลยค่ะ
สีแดงเป็นไงน้องสีแดง
พูดสิ
อ้าวหวานฉ่ำน้ำผึ้งปลายวานิลาได้ผู้เพิ่มได้กิ๊กเพิ่มอยากได้สาวเพิ่มได้ไหม
กลิ่นนี้คือกอดเข่าเขย่าขา
ผู้ชายนะกอดเข่าไม่ไปไหนเลยเธอสีดำล่ะ
โอ้โหสีดำโคตรเท่แบดบอยมากๆอย่างพี่แท็กนี่ใช้เลย
เธอคนเลิกไปแล้วสาว
สาวตามสาวเต็ม
อ๋อสาวเต็ม
ตามสาวติดสีม่วงล่ะสีม่วงล่ะสีม่วง
สีม่วงหอมหวานผู้ดีลูกๆคุณหนูถ้าใช้นี่ถือกระเป๋าไม่เป็นมีคนเปิดประตูรถให้
แกะกุ้งไม่ได้กินไก่ไม่เป็นเธอ สีฟ้าล่ะสีฟ้า
สะอาดสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนเทือกเขาข้างหน้าเป็นทะเลข้างหลังเป็นภูเขาเลย
โอ้ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
ได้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  แม่ตามแม่ขายบ้างตามแม่ขายบ้างนี่
ยังไงนะ
ใคร มีแม่เป็นคนเฒ่าใช้สีน้ำเงิน
เดี๋ยวมึงขายไม่ได้เอาพี่มิ้นมาใหม่สีนี้เอาใหม่
ไม่ จริงๆอ่ะผู้ใหญ่อ่ะหอมแบบมีระดับเองว่าม่วงใช้ได้แล้วก็ฟ้าใช้ได้ถ้าชอบเบาๆแต่
ใช่
มีระดับ
ถ้าแม่อยากจะหรูหราเซ็กซี่ยั่วยวนขึ้นมาแม่อยากเป็นคุณหญิงคุณนายแม่ก็สีแดงจัดไป
ถือกระเป๋า Hermès แล้วก็ต้อง
ใช่
Hermès
ถ้าสีดำดูมีบารมีดูแบบว่า
ดู ขลังดูขรึม
ท่านประธาน
ดูท่านประธาน
ไปดิวงาน ผู้หญิงใช้ได้นะคะสีดำเพราะเริ่มต้นด้วยความเท่ตบท้ายด้วยความหวาน แต่ย้ำว่าติดทนช้าจรดเย็นอย่าเพิ่งฉีดเยอะ 2-3 สเปรย์ก่อน
2 3
Understand
understand
โอเค
จ้าถ้าเธอ understand เธอกด1ค่ะ แล้วก็กดค่ะกดสั่งซื้อ
ถ้า understand กดสั่งซื้อนะคะ everyone everyone วันนี้ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง
อ่า อ่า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 
ลำวงมาลอยกระทงเอา
อ่ะ แท็กชอบกลิ่นไหนมากที่สุด
ตอนนี้ชอบสีดำ
ตอนนี้แท็กชอบสีดำเท่เนาะเท่ป่ะ
ดูเท่
2-3 สเปรย์อยู่เช้าจนเย็นสู้เหงื่อได้สู้แดดได้
มันสู้เหงื่อสู้แดดด้วยเหรอพี่มิ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบมันเป็น eau de parfum เป็นหัวน้ำหอมเข้มข้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแน่นแล้วก็ติดผิวดีกลิ่นฟุ้งกระจายได้ดีนะคือเดินไปแล้วแบบคนมองอ่ะ ไม่ใช่ดาราคนก็มองนะ
ใช่
ใช่คือเราอ่ะอาบน้ำอย่างเดียวมันหอมไม่พอไงมันต้องใช้น้ำหอมแบบประโลมเข้าไปด้วยมันจะได้มั่นใจในตัวเอง
ครับ
แท็กไปกองถ่ายฉีดน้ำหอมไหม
ฉีดมันต้องฉีดเดี๋ยวนี้ต้องฉีดของเขา ของเขาหอมจริงระดับขึ้นห้างเลย
จริงๆแต่แล้วคือจริงๆแล้วเกรดพรีเมียมมากๆแต่เราทำมาในราคาแบบน่ารักน่ารักนะใช่50 ml นะทุกคนฉีด1ฉีด2ก่อน2 3เปิดก่อนจะ4 5เปิดอย่างแท้ก็ได้ไม่มีปัญหาเลย
ก็ได้
สีแดงหวานฉ่ำเซ็กซี่มีเสน่ห์ดึงดูดใจนะคะสีม่วงหอมอ่อนละมุนหวานนิดๆกำลังดีสีฟ้าสดชื่นแบบเหมือนอาบน้ำใหม่ๆ fresh ๆเลยกลิ่นแนวสปอร์ตสีดำหอมเท่หอม smart ลึกลับซับซ้อนน่าค้นหา ในแล้วขวดอะทำมาอย่างดีนะเลือกสรรมาแบบหยิบออกมาไม่อายใครไม่ตลาดนัดอะนะเห็นไหมสวยสวยงามตะการตานี่เธอแกะเล่นเลยเหรอ
ไม่ใครอยากรู้เฉยๆว่าเอ้ยมันเหนียวจริงเอ้ยมันเหนียวจริงมันเหนียวมากมันเหนียวมาก
เหนียวคือน้ำหอมพี่เหนียวหรือ
ไม่ใช่ไม่สติ๊กเกอร์เหนียว นะครับถ้าฝากร้านจะไปซื้อร้านพี่ที่ไหนครับ
มุงมิงขี้อวดค่ะกดง่ายๆเลยมุงมิงขี้อวด
เดี๋ยวทำไมต้องมุงมิงขี้อวดมาเคลียร์ก่อนทำไมต้องมุงมิงขี้อวด
ก็อวดไงอวดนั่นอวดนี่เรามีของดีเราก็ต้องอวดใช่ไหมเรามีอะไรก็อวดอยู่ในช่องอ่ะใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมิงมีกันแดดด้วยมีน้ำหอมด้วยแล้วก็แบบมีแฟนน่ารักน่ารักด้วย
ทั้งหมด
ก็ขี้อวดไง
กูว่าทั้งหมดมาชื่อน้ำหอมกูว่า ก็ทั้งหมดมันอยู่ตรงปุ้นนะ
ก็ขี้อวดนิดนึง
ไอตอนเนี้ยก็ดีไอตอนเดี๋ยวตอนเสียใจก็เดี๋ยวก็ลงโพสต์ลงเฟซไปโอ้โหโอเคนะใครสนใจนะครับ
แท็กอย่ามารู้จริงเนี่ย
กดไปเลยนะครับกระเด็กกูอยู่ไหนอ้อกดไปเลยนะครับได้ครับพี่สาว
วันนี้ราคาน่ารักมากเลยนะกดยืนยันให้ด้วยมีเก็บปลายทางนะจ๊ะ
จ้าโอ้มีเก็บปลายทางด้วยนะครับผม
มีเก็บปลายทางมีเก็บปลายทางอยากให้ความหอมกับทุกคนอ่ะโอ้ยิ่งลอยกระทงนี้ต้องฉีดนะเทศกาลใกล้ถึงละนะต้องฉีดด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผ่านลอยกระทงไปแล้วยังไม่เสียตัวนะคะ
สีแดงค่ะ
ค่ะคุณจัดไปเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวประมาณสักคริสต์มาสคุณโดนแน่
ใช่
นะคะฉีดไป
ซันตาคลอส
ใช่สีดำนี่ก็ได้แบบ
เสียตัวให้ซันตาคลอส
โอได้ครับโอเคพี่สาวขอบคุณมากครับ
อยากให้พลาดถ้าเกิดลอยกระทงมันผ่านไปคริสต์มาสอย่าให้ผ่านนะแล้วก็ลอยพอปีใหม่นะ
วันพ่อ
ปีใหม่ต้องได้วันพ่อวันพ่อต้องเก็บเสร็จแล้วปีใหม่ต้องได้อีกรอบหนึ่งจากนั้นปุ๊บวาเลนไทน์อย่าให้ผ่านจากนั้นสงกรานต์นี่ต้องแต่งงานเลยอ่ะ
ครับ
เอ้ยต้องได้ต้องโดนนะอย่างเงี้ย
จัดไปเลยนะคะน้ำหอมสำคัญมาก
ไปเลยอย่าปักตะกร้าอยู่นะโอเค
ปกติเราต้องไปช่องพี่มิงที่ไหนนะคะ
มุงมิงขี้
มุงมิงขี้อวด
ง่ายมากเข้าไปมุงมิงขี้อวด
มุงมิงภาษาไทย
ภาษาไทยไม่ใช่ด็อกเตอร์อเมริกาขายมันมีเป็นร้อยช่องโอ้อันไหนก็อันไหนของจริงของปลอมไม่รู้นี่เขามีแค่ช่องเดียว
ช่องเดียวมุงมิงขี้อวด
นะครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปให้หนึ่งทีได้ไหม
จัดไปนะคะ
ครับ1 2 3ครับ อีกรูปหนึงนะ1 2 3ครับ โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับผม
เอาไว้ให้ใช้ได้เลยนะ
ได้อันนี้
มาอีกเดี๋ยวพี่มิงเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวเราจะไป เราไลฟ์ทุกวันเดี๋ยวเราไปปักตะกร้าให้
ได้ เดี๋ยวเราปักตะกร้าให้อยู่เรายังมีปักตะกร้าอยู่เดี๋ยวปักตะกร้าอยู่
ให้ด้วย
เดี๋ยวปักตะกร้าอยู่หลายๆก่อนหลายๆก่อน
เดี๋ยวมีไลฟ์ดรมาริกาปกติอยู่แล้ว
อะไรนะ
ไลฟ์ดรมาริกาปกติ เดี๋ยวเราไปปักตะกร้าเพราะเราชอบน้ำหอมจ้ะ
เนี่ยไอช่องคนเฒ่ารีบซื้อเลยเนี่ยช่องคนเฒ่าเนี่ย
น้ำหอมมันสำคัญเนอะ
คนเฒ่าเนี่ยบางครั้งมันสับเฒ่าเนี่ยตัว
สับกินกินคนแก่
คนแก่มันมาหอม
กินที่มันเปรี้ยวอย่างเงี้ย
นี่สับกินคนเฒ่านี่ไปฉีดเลย
ฉีดไปเลย
นี่ไม่ก็ไปตามช่องนี่มุ้งมิ้งขี้อวด
สีฟ้าถ้าเกิดเลือกสีไม่ได้จัดสีฟ้าไปเพราะว่าสดใสแล้วก็สดชื่น
สะอาดแต่ถ้าใครไอ้คนเฒ่ายังเหมือนมีผัวกับตัวสีแดงไป ใจได้เลย
สีม่วงสีม่วงสีแดง นั่นนะจัดไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ หอมมาก
พี่มิ้งบอกว่าให้พวกเธอใช้แบบอุ้ยฉันใช้ ขอโทษสมาร์เตอร์ แค่ขอโทษสมาร์เตอร์แค่ฉันเอาสีฟ้า
ไม่เอาดี
ๆเอาสีฟ้าแน่
ก็ที่อ่ะคืออันเดียวก็จะเอาสีอย่างเฮืออันเดียว
สีฟ้ามันสดใสสดชื่น เอาสีฟ้าสดชื่นดี
เอาสีดำ
ก็สีฟ้ามึงเอาสีดำไป
เฮ้ยแต่สีแดงก็หอมนะแม่
สีแดงมัน เราเป็นอย่างดูเอาสีฟ้า เลิศมากสีฟ้าเลิศมากแค่เอาสีฟ้า
สีดำเลิศมากเลิศกว่าแม่แฮม
มันไม่มีไฟแน่
ถอดติ๊กเกอร์ได้ตัวนี่ถอดติ๊กเกอร์ได้ตัว
เอาสดชื่น
สีดำเหมือนที่พี่ฉีดอะไรในคอตบอเลย
ใช่
ใช่สีดำเหมือนเลยเหมือนคอตบอเลย
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
เดี๋ยวขอแกะแม่
ไปอย่างก็ มึงถามก่อนแกเป็นมีผัวหรือยัง
งามงามสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
งามขนาด
มีแฟนเปิด
งาม
งามมึงเนี่ยงามไปเลยไปเลยมึงพอพูดนะ
ก็บอกว่างาม
มึงพอจังป่า
ก็บอกว่างาม
กามหรอ
ปัดโต้แขนใจฮะ งามแต่
อาจัดไปค่ะวันนี้ต่อไปนะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปเอาเก็บก่อน
เก็บไว้ก่อน
เอาเก็บผลิตภัณฑ์ของคุณพี่
เขาบอกว่านี่ สีเท่ๆ
นี่มันเหมือนกันหมดนะ
ก็นี่มันหอม
ฉีดไป4 อันแล้วเนี่ย
ก็มันหอม
ว่าแต่เดี๋ยวผัวดับผัวฉันบ้าเอ้ย
ได้ครับมันมาอะไร
มันกินมันฟุ้งเนี่ยตีกันนะ
อันนี้
เป็นครีมรักแร้กับโทนเนอร์ค่ะ
พอดีพอดี
นะครับอาจารย์คุณแม่การแนะนำตัวคุณพี่นี่หน่อย
ได้ครับ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตติดไมค์
ติดไมค์คุณพี่เอาติดไมค์นะคะคุณพี่เขาติดได้ค่ะคุณพี่เขาขายใน TikTok มาเป็นเชี่ยวชาญแล้วเขาติดไมค์ได้
เขาเก่งเขาเก่ง
แนะนำตัวเลยค่ะคุณพี่และแนะนำผลิตภัณฑ์ด้วย5 4 3
2
ค่ะอันนี้นะคะเป็นครีมรักแร้แบรนด์ Shining ค่ะเราจะมีตัวโทนเนอร์สำหรับเช็ดนะคะแล้วก็ตัวครีมสำหรับทาค่ะ ค่ะเช็ดก็คือจะหยดบนสำลีค่ะเช็ดบริเวณรักแร้คอขาหนีบจุดบริเวณที่ดำๆได้เลยอย่างใครที่แบบคอดำนะคะรักแร้ดำอย่างเงี้ยค่ะเช็ดได้เลย
แม่มาเช็ดดิแม่มาเช็ดดิ โอ๊ย
แล้ว
ไอ้หยังน้องฉีดน้ำหอมแล้วน้องฉีดน้ำหอมมิงแล้ว
มันลดกลิ่นตัวได้ด้วยนะคะ
เหม็น
เฮ้ยเร็ว
แล้วกระดำปะต้อง
เร็ว
มึงพอแล้ว
มาพอเดี๋ยวมันบอก โอ๊ย
เอาไปไหม
ผมขอราคาก่อนคูปอง
ราคาก่อนเท่าไหร่
5 4 3ราคา
พิเศษนะคะปกติ1ขวดเนี้ย350 บาทค่ะพิเศษแค่รายนี้นะคะ199 บาทค่ะ
เหลือเท่าไหร่นะ
199 บาทค่ะ
พี่แท็กมีคูปองครับ
ค่ะ
169 บาท
169 บาทครับ
คุ้มมากค่ะ
อันนี้เช็ดได้ตรงไหนบ้าง
ได้คูปองช่วยนะคะค่ะได้คูปองช่วยด้วยค่ะ
คอนะคะรักแร้ขาหนีบนะคะหน้ายังได้เลยค่ะ
ตรงไหนที่ไม่ผ่องจัดไปตรงนั้นตรงไหนที่มีขี้ไคลจัดไปตรงนั้น
ใช่เลย
ตรงไหนที่หมองคล้ำจัดไปตรงนั้นไม่เกี่ยวกับผีเข้าล้างไปแล้วเช็ดออก
ใช่ค่ะ
คอก็ได้ใช่ไหมคอ
ใช่ค่ะ
ไอแฮม ไอแฮมคอมาดิ
แฮมไม่อยู่
ไอแฮม
เช็ดได้ทุกส่วนเลย
แต่ว่าการันตีด้วยจักรแลแม่ค้านะ
นี่ค่ะ
การันตีด้วยจักรแลแม่ค้า
นี่มันจะแบบดำๆออกมาเลย
เลิศ
มันออกมาหมดมันเลิศเลิศมากเธอ
ตัวมึงสกปรกขนาดนั้น
บางทีเราอาบน้ำมันไม่ออกค่ะแม่แต่ว่ามันติดมาที่สำลีเพราะว่ามันอยู่ตามซอกรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจำเป็นมาก
ใช่ค่ะ แล้วบางทีถ้าเกิดเราไปต่างจังหวัดอ่ะเราหาแบบโทนเนอร์เช็ดหน้าไม่ได้แบบที่ล้างเมคอัพ
สารสกัดอะไรบ้างคะ
เราใช้อันนี้ได้เลยมี PHA จากน้ำนมค่ะมันจะไม่บาดผิวสามารถเช็ดที่หน้าได้ด้วย
มันเย็นๆนะพี่น้องมันเย็นๆนะ
ใช่อ่อนเย็นเย็นๆค่ะอ่อนโยนต่อผิวหน้าด้วยเช็ดหน้าได้นะคะเช็ดคอได้
เลิศมากเลย
เช็ดได้ทุกส่วนเลย
เช็ดขี้หูแม่ที่มันตึงๆอะแม่ ราคาดีด้วย
หลังหูควรเช็ด
199 บาทเท่านั้นนะคะที่ใช้ได้นานเลย
ทุกคนต้องรีบกดนะพวกสาวๆทุกคนสาวๆเนี่ยกดได้เลยนะ
สาวๆถ้าคุณอยากจะให้ใครเล็มหูคุณ
ใครเล็มหูคุณ
ฉันจะบอกเลยว่าหูสำคัญมากบางคนไม่รู้แม่มีผัวแล้วแม่จึงรู้ว่าหูสำคัญมากหลังหูหน้าหูต้องเช็ดด้วยตัวนี้อ่ะจัดไปแม่
แล้วกลิ่นหอมด้วยค่ะกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะแล้วมันจะเป็นการเหมือนเปิดรูขุมขนนะคะแล้วเราก็ทาครีมต่อ นะคะครีมตัวนี้ก็จะเป็นใช้คู่กันค่ะนะคะ อันนี้ก็ทาได้ทั้งรักแร้ข้อศอกขาหนีบทาได้ทุกส่วนเลยนะคะ ใช้เช็ดก่อนแล้วก็ทานะคะ 199 บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีโปรคู่ด้วย คู่แบบนี้เหลือ 350 บาทค่ะ
คู่กัน
ใช่ถูกมากนะคะ
ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้คือครีมรักแร้ค่ะ เช็ดก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเราทา อันเนี้ยข้อดีคือลดตุ่มหนังไก่ได้ด้วยนะคะ
แม่ข้อศอกแม่เลยตุ่มหนังไก่
ไปไม่ได้
อ๋อ
ข้อศอกได้แขนได้
แต่น้องเขาใส่มากเห็นไหมเออเนี่ยเห็นไหม
ถ้าซื้อเซ็ต
เยอะมาก
ถ้าซื้อเซ็ตคู่จะเหลือ 320 บาท
โอ้
ยซื้อเลย320 บาทเถอะ
คุ้มมาก
ไปเลยคุ้ม
ตัวเลือกในตะกร้านะคะ
จักรแล้จักรแล้
แล้วครีมมันจะเป็นกลิ่น
เฮ้ยมันทำไมหอม
เฮ้ยมันดีว่ะ
มันมิ้นท์น่ะ
ใช่ค่ะ
เธอมันมิ้นท์น่ะ
เพราะว่าเราให้ลดกลิ่นตัวกลิ่น
เฮ้ยแจ๊กมันโอเคว่ะ
กลิ่นกายด้วย
เอ้ยอีที่ค่ำๆตะกี้มันหาย
มันหายแล้วแม่ก็มาจี้ยี่หือ
เดี๋ยวก่อนสมาร์เตอร์แท็กมันเลิศนะเออมัน
โอ้ยแม่ นะครับย้ำราคาอีกทีครับ
ราคานะคะ1ขวดแบบนี้นะคะ350 บาท แต่วันนี้ลดให้เหลือ199แล้วมีคูปองเพิ่มให้ด้วยนะคะและถ้าซื้อคู่อย่างเงี้ยคุ้มกว่าค่ะ350 บาทเอง
320 บาทค่ะ
ไปเลย
เร็วๆๆๆคูปอง
ลายนี้นะคะ
ลายนี้ได้คูปองจากพี่แจ็คตลอดเร็วๆๆ
ครับผมมีความสุขมากชอบมากทุกคนเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปองฉ่ำนะวันนี้คุณปองฉ่ำๆเลยนะ
คูปองได้จำๆค่ะคูปองอะไรก็ตามแต่ที่พี่แจ็คได้มาจาก TikTok นะคะร้านไม่ต้องเสียตังค์นะคะแต่คูปองเราช่วยลดให้ค่ะ
ครีมนะคะเป็นแบบเนี่ยค่ะซึมง่ายนะคะแล้วก็ผิวก็จะดูผ่องขึ้นใช้ต่อเนื่องได้เลยนะคะทาบริเวณที่ดำที่ด้านนะคะข้อศอกเข่าขาหนีบนะคะตัวนี้คนท้องใช้ได้แล้วตรงไหนที่มันเป็นรอยแตกลายอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้ได้ด้วย
แตกลายตรงทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นตรง
นั้นตรงนี้ได้หมด
ได้หมดได้หมดค่ะได้หมดเลย
ข้อศอกชอบแตกลาย
ใช่
ส้นเท้าแตกลาย
ใช่แม่ควรใช้
ขาหนีบ
ถูกขาหนีบ
ขาหน่วงขาหนีบ
ขาหน่วงแล้วก็หัวเข่า
สำหรับผู้หญิงนะคะขาหนีบแตกลายขาอ่อนแตกลายค่ะจัดไปเลยนะคะคุณแม่ท้องแล้วก็เพิ่งคลอดจัดไปค่ะ
ได้หมดเลยค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะทดสอบจากสถาบันแล้วค่ะว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้บางคนคือจะแพ้ง่ายแบบใช้โรลออนแล้วแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะทาได้เลย
แล้วคุณแม่คะใช้มานานหรือยังนะคะ
ใช้มาเป็นปีแล้วนะคะก็คือเมื่อก่อนมีปัญหาแบบตุ่มหนังไก่พอเราถอนเยอะมันก็จะเป็นตุ่มๆ
ใช่ผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องตุ่มหนังไก่
ใช่ค่ะมันไม่เรียบแล้วมันก็เป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วมันน่าเกลียด
แต่อันนี้ก็คือใช้ต่อเนื่องมันก็จะแบบเรียบเลย
เรียบการันตีด้วยคุณ
เอาคอมาดิเอาคอมาดิแม่ค้าหลบไปก่อนแป๊บนึงตอนนี้เอาคอมาดิแฮม
อะไร
เดี๋ยว
โอ้ยแฮมมึงต้องชัดเจนเลย
ตอนนี้ชัดเจนเลย
แฮมเลิศ
แฮมเลิศ
อุ้ยได้เลยแบบเนี้ย
ข้างหลังอ่ะจัดเลยอ่ะเอามึงนะกูว่าถ้าแฮมจัดเจ็ดออกนะคนนี้ก็ขายได้เลิศมาก
อุ้ยไอแฮม
ใจเย็นใจเย็นมึง
โอ้
ไอแฮม
ไอแฮมเอ้ย
มึงควรซื้อ
เอ้ย
มีสปอนเซอร์ไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวให้เลยค่ะ
ขวดนี้แฮมเอาไปใช้เถอะ
อุ้ย
รีวิวเลยว้าย
ไอแฮมมึงควรซื้อ
แฮมมึงอาบน้ำหรือเปล่า
มึงอาบน้ำหรือเปล่าไอแฮม
คอคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลย
เลิศมากทุกคนใหญ่
นะฮะกดได้เลยทุกคนกดได้เลยนะ
กดได้เลยค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะ
มันเลิศมันเลิศมึงต้องทำ
แฮมยืนอยู่งั้นแฮมตรงนี้ดิแฮมตรงนี้ใต้คาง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 ไปหน่อยตรงนั้นลูกนั่นใต้หูใต้หู
ทุกคนซื้อไปเลยมันออกจริงๆเธอ
เฮ้ยมันออกเว้ยทุกคน
มันควรไปติดบ้าน
แล้วมันละมุนละไมต่อผิวแล้วก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดผิวถึกยังไงอะ
ดำวะ
อุ้ยเฮียแฮมไอสัตว์อุ้ย
แฮม
โอ้
เธอ
ออกหมดเลยเธอ
ต้องจัดแล้ว
ต้องจัดแล้วค่ะ
มาขนาดนี้ไอแฮม
ขนาดนี้แล้วหนึ่งขวดเท่าไหร่นะคะ
199 บาทค่ะแล้วก็ลดเพิ่มอีกค่ะกดได้เลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดคู่กันเท่าไหร่นะคะ
ยิ่งคุ้มค่ะ350 บาทเท่านั้นค่ะ
จัดไปเลยค่ะ
จัดไปเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อใน TikTok ของคุณลูกค้าที่ไหนครับ
ก็คือช่อง Shining Wellness ค่ะช่องทางการชื่อว่า Shining Wellness อันนี้เลยนะคะอันนี้ขายมาโห6 ปีแล้วค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะแบรนด์เราอยู่มา12 ปีแล้วค่ะอันนี้เราเป็นโรงงานผลิตเองด้วยนะคะ